สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็ ลูกๆของคุณครูทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะลูก วันนี้เราพบกันเป็นสัปดาห์ที่ 14 แล้วนะคะ ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีนะคะ ที่ 19 เดือนสิงหาคมนะคะ พุทธศักราช 2564 นะคะ วันนี้นะคะยัง เราเจอกันแล้วนะคะ คุณครูก็อยากจะให้ลูกๆนะคะหยิบหนังสือเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เพราะยังอีก 2 บทนะคะ ตอนนี้เราเริ่ม จะได้ขึ้นบทที่ 4 กันนะคะ ลูกหยิบหนังสือเรียน รายวิชาพื้นฐานภาษาไทยชุดภาษาเพื่อชีวิตภาษาพาทีกันนะคะ แล้วก็ลูกก็เปิดไปบทที่ 4 ใช่ไหมคะ บทที่ 4 เรื่องอะไรคะลูก เรื่องกลัวทำไมใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะให้ลูกๆนะคะ ฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่านรู้จักคำนำเรื่องนะคะ ฝึกอ่านคำรู้จักคำนำเรื่องนะคะ หน้าที่เท่าไหร่เอ่ย พร้อมหรือยังคะ พี่ๆป.2 น่าจะเป็นไงคะ น่าจะเตรียมความพร้อมมากกว่านะคะ มีความพร้อมมากกว่าน้องป.1 นะคะ เปิดแล้วใช่ไหมคะ เปิดหน้า 52 นะคะ ตอนนี้นะคะ พร้อมหรือยังนะคะ พร้อมหรือยังคะลูก เด็กๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ลูกอ่านตามคุณครูก่อนเที่ยวหนึ่งก็แล้วกันนะคะ แล้วพอเที่ยวที่2เรามาอ่านพร้อมๆกันนะคะ โอเคนะคะ พร้อมนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง รู้จักคำนำเรื่องนะคะ คุณครูจะอ่านเป็นคำนะคะ เพราะเมื่อวานนะคะ คุณครู เบญญาภาใช่ไหมคะ ได้ให้ลูกอ่านสะกดคำแล้วใช่ไหมคะวันนี้คุณครูจะให้อ่านเป็นคำนะคะ คำที่หนึ่งคำว่าทางนะคะ ทาง ต่อไปนะคะ ฟืน ฟืน ต่อไปนะคะ ยุง ยุง พัด พัด กลัว กลัว เต็นท์ เต็นท์ ผ้าม่าน ผ้าม่าน ทันไหมคะลูก ก่อไฟ ก่อไฟ พี่ป.2 ชี้ตามไปด้วยนะคะ สุมไฟ สุมไฟ ก้อนหิน ก้อนหิน ไฟฉาย ไฟฉาย ตะเกียง ตะเกียง เสร็จแล้วนะคะหน้า52นะคะคุณครูจะอ่าน2เที่ยวแล้วก็ขอให้ลูกๆนะคะ ชี้ตามไปด้วยนะคะ เวลาชี้นะคะให้ชี้ข้างล่างนะคะตัวหนังสือไม่ใช่ไปปิดตัวหนังสือแบบนี้ไม่เอานะคะคุณครูสังเกตหลายคนนะคะเวลาน้องชี้ตัวหนังสือน้องจะชอบไปปิดนะคะปิดทับไม่ปิดนะคะชี้ข้างล่างนะลูกพร้อมนะคะ ทุเรียน ทุเรียน หินงอก หินงอก หินย้อย หินย้อย ถัดไปนะคะลูก ที่พัก ที่พัก อมยิ้ม อมยิ้ม แม่มด แม่มด ต่อไปนะคะ ล้อมวง ล้อมวง ต่อไปนะคะพนมมือ พนมมือ คำต่อไปนะคะลูกเพชร เพชร สองหน้านะคะ52กับ53แต่ว่าในเนื้อหานะคะบทที่4นี้ก็จะมีอีกใช่ไหมคะลูกหน้า5ถึงหน้า54นะคะหน้า54ก็มีอีกหลายๆคำนะคะแต่คุณครูให้ลูกฝึกอ่านนะคะโดยที่ฝึกอ่านกับคุณครูในวันนี้นะคะ2หน้าด้วยกันก็คือหน้า52แล้วก็หน้า53ฝากให้ลูกๆไปอ่านหน้า54ด้วยนะคะหน้า54ให้ไปอ่านมาด้วยนะคะ แล้วหลังจากที่ลูกได้อ่านแล้วนะคะ คุณครูก็ฝากนะคะ ฝากให้ลูกทุกคนฟังให้ดีนะคะ ให้ลูกทุกคนคัดนะคะ คัดลงในสมุด ให้ทุกคนคัดลงในสมุดนะคะ เขียนวันที่ก่อน วันนี้เรียนกับคุณครูวันไหนคะลูก วันพฤหัสบดีใช่ไหมคะ ที่ 16 เดือนสิงหาคมนะคะ ลูกก็เขียนให้เสร็จเลยตรงนี้ พอเสร็จแล้วให้น้องเขียนคำว่าคัดลายมือ แล้วก็ เขียนหัวเรื่องนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง แล้วก็บรรทัดถัดมานะคะในสมุด เพราะว่าเราไม่ต้องบอกแล้วนะคะ เป็นพี่ป.2 แล้วผ่านมาป.1 แล้วนะคะว่าการเขียนนะเป็นไงคะ ลูกจะต้องเว้นบรรทัดใช่ไหมคะ คุณครูย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ลูกเขียนตามหนังสือหน้า 52 แล้วก็หน้า 53 ได้เลยนะคะ คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่ฟังไม่ทันนะคะ ให้ลูกคัดอะไรคะ คัด คำที่อยู่หน้า 52 กับหน้า 53 สองหน้าเท่านั้นนะคะ สองหน้าเท่านั้นคงจะไม่มากนะคะ คัดลายมือด้วยอะไรคะ คัดลายมือให้สวย คัดตัวเต็มบรรทัดนะคะ แล้วก็ดูความสะอาดด้วยนะคะ ฝากลูกๆทุกคนนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็ อยากจะบอกกับลูกๆทุกคนนะคะ ในช่วงนี้นะคะอากาศบ้านเรานะคะ ช่วงนี้ก็เริ่มจะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วใช่ไหมคะ ก็ขอให้ลูกๆทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ เห็นไหม ช่วงนี้ก็จะมีอะไรคะ มีฝนตกมาบ่อยๆใช่ไหมอาจจะถ้าไม่ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองก็จะเป็นยังไงคะ จะเป็นหวัดใช่ไหม จะเป็นหวัดเนี่ยคุณครูก็ขอฝากเรื่องสุขภาพนะคะ แล้วก็ให้ลูกนะคะ ทุกคนทบทวนนะคะ ในการอ่านหนังสือทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนนะคะ เราสามารถอ่านได้ทุกวันทุกเวลานะคะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะสวัสดีค่ะลูก